การย้ายบ้านเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านผีสิง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น โดยเฉพาะลอนด้า เธอเป็นคนที่กล้ามากๆเลยล่ะ มันดูดีและกว้างสุดๆเลย ตอนนี้เธอก็ต้องมาจัดการกับเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ และจัดเข้าที่ให้เรียบร้อย แต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าจะชอบแบบนี้ไหม จิมไม่เห็นจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนี้แล้ว งั้นเรามาคอยดูกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นนะ ลอนด้า คุณคิดว่ามีผีอย่างกับในตำนานของเมืองนี้เหรอ โอ้ ไฟดับ นั่นไม่ได้ทำให้ลอนด้ากลัวได้หรอก คุณผีก็ต้องการอาหารเช้าเหมือนกัน แต่จิมมี่ลืมซอสเผ็ด อาหารเช้าเหรอ ฉันไม่เห็นจะจำได้เลยว่าฉันทำมันตอนไหน แต่เฮ้ย ยังไงมันก็พร้อมแล้ว งั้นฉันกินมันดีกว่า โทษทีนะจิมมี่ ไข่ของนายโดนขโมยไปแล้ว
What?
มาดูกันว่าเธอจะทำยังไงถ้าไม่มีส้อม แต่ดูเหมือนว่ามันจะหยุดเธอไม่ได้นะ แล้วเรื่องความเผ็ดนี่ล่ะ โอ้ ลอนด้า แล้วเธอจะเสียใจที่ทำแบบนี้ คุณจะได้ไม่ไปขโมยของคนอื่น อะไรอะ
Hmm.
นี่ไม่ใช่สิ่งที่จิมมี่คิดไว้ มันเผ็ด แต่ก็อร่อยดีนะ ดูเหมือนว่าลอนด้าจะไม่ได้แคร์กับเรื่องความเผ็ดเท่าไหร่นะจิม หรือว่าเธอเผ็ดนะ ไปสักที ผมไม่อยากกินแล้ว ดูเหมือนว่าสาวขี้ระแวงของเราจะเริ่มเชื่อเรื่องผีขึ้นมาแล้ว เธอพยายามพิสูจน์ว่าผีที่ตามหลอกหลอนเธอจะเป็นผีแบบไหน แต่จิมมี่ยังไม่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นตอนอาหารเช้า และเขายังไม่ยอมแพ้หรอก นายวางแผนอะไรไว้นะ คุณผี ขโมยผ้าเช็ดตัวเธอเหรอ คุณผีทำตัวป่วนสุดๆ นี่มันหนาวจังเลย ลอนด้าเธอก็ไม่มีผ้าเช็ดตัวจะทำให้ตัวเธอแห้งแล้ว แต่เธอยังใช้ผ้าเช็ดจานได้นะ และดูเหมือนว่าคุณผีจะได้รับรางวัลแล้วล่ะ เอานี่ไปเลย เจ้าผีตัวป่วน นิสัยไม่ดี ลอนด้ากำลังอ่านหนังสือเอ็ดการ์ อลันโป อ่านเสียงดังมากเลยล่ะ บทกลอนนี้ทำให้คุณผีหนวกหูมากเลย จิมมี่ไม่สนใจว่ามันจะคลาสสิกแค่ไหน เขาต้องการความเงียบสงบ เขาต้องการจะกลับไปสู่ความปกติ เหมือนกับตอนที่เขาอยู่คนเดียวในบ้านผีสิงนี้ มาจัดการเรื่องนี้กันดีกว่า สุดท้ายก็เงียบได้สักที เฮ้ย ลอนด้า ผมคิดว่านั่นเป็นคำใบ้ให้คุณเงียบๆหน่อยนะ บางทีนี่อาจจะเป็นข้อความจากศัตรูที่มองไม่เห็นที่อยู่ที่นี่ก็ได้ งั้นมาดูกันสิ โอ้นี่ก็ยังเป็นเอ็ดการ์อลันโพอยู่นะ
I never knew anyone so keenly alive to a joke as the king.
แต่มันเป็นเสียงที่ อัดไว้ เป็นการประนีประนอมที่ดีนะคุณผี
To tell a good story of the joke kind, and to tell it well, was the surest road to his favor. Thus it happened that his seven ministers were all noted for their accomplishments as jokers.
นายก็ไม่ได้ แย่อย่างที่ฉันคิดนะรู้ไหม
They all took after the king, too, in being
ไม่ได้ แย่เลยจริงๆ ด้วย จิมมี่ก็ต้องการทำความสะอาดและจัดของให้เป็นระเบียบ เฮ้ย ลอนด้าระวังหน่อยสิ เธอกำลังยุ่งอยู่กับการจัดการเพื่อนผีของเธอ ทำให้เธอไม่ได้สนใจสิ่งรอบๆสักเท่าไหร่ โอ้นายผีตัวป่วน นายโดนเอาคืนแน่ เสื้อขาดเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นของขวัญสำหรับคุณผี ผมจะจำเรื่องนี้ไว้ แล้วเสื้อของผมก็ไม่ขาดแล้วด้วย บางทีเธอก็ไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิด ดูเหมือนว่าจิมมี่จะปลื้มสุดๆเลยกับการกระทำของลอนด้า งั้นเขาเลยตัดสินใจไปกอดเธอ ฮะ อะไรเนี่ย นี่มันแปลกจังเลย รู้สึกเหมือนมีใครมากอดฉันเลย โอเค งั้นมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลอนด้าพยายามจะเล่นผีถ้วยแก้ว โอ้ วิญญาณของบ้านนี้ มาตอบคำถามฉันด้วยเถอะ แล้วนั่นเธอทำอะไรของเธอน่ะ คุณผีเขาไม่ได้มาฟังอะไรแบบนี้กันหรอก แต่จิมตัดสินใจที่จะช่วยผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ โว้วมัน work ลอนด้า เธอทำได้ จิมมี่บอกให้เธอใช้โทรศัพท์ เร็วเข้า ลอนด้า ลองดูสิ ตรงนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วนี่อะไรนะ โอ้พระเจ้าช่วย ลอนด้าตกใจมากเลย และจิมมี่ก็ตัดสินใจที่จะแนะนำตัวให้เธอเห็น แล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะ บางทีมนุษย์ก็ขวัญอ่อนนะ หลังจากที่ลอนด้าหายตกใจ และเธอกับคุณผีก็ดูเข้าใจกันมากขึ้น จิมอยากจะกอดเธอ แต่เธอกำลังดูอะไรอยู่นะ บริษัทกำจัดผีเหรอ พวกนี้แหละคือสิ่งที่คุณผีกลัว จิมกลัวมากเลยจนเสื้อหายหมดเลย นี่มันน่าอายจัง แต่ลอนด้ารู้ว่าจะต้องทำไง ดูวิดีโอจาก Troom Troom Trick ดีกว่า แม้กระทั่งคุณผียังชอบเลย โอ้ สาวๆ และปัญหาของพวกเธอ เสื้อผ้าก็เยอะแยะ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดี
No.
ทุกอย่างดูผิดไปหมด โอ้ ฉันเบื่อการเลือกไม่ได้แบบนี้จัง แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่อยากจะเลือกอะไรแล้วด้วย แต่คุณผีก็มาช่วยได้ทันเวลา จิมมี่รู้ว่าต้องทำไง นั่งตรงนี้นะ นี่คือแฟชั่นโชว์ของคุณผีสำหรับคุณเลย ว้าว จิมมี่ นายมันช่างสร้างสรรค์จริงๆ ลอนด้าอารมณ์ดีขึ้น แต่เธอก็ยังไม่ได้เสื้อผ้าที่ชอบ ตอนนี้ดูเหมือนจะชอบแล้ว ลอนด้าชอบชุดนี้มาก เยี่ยมเลยจิมมี่ โอ้ เวลานี้หวานสุดๆเลย แต่เวลาก็ช่างผ่านไปเร็วจริง เร็วๆเข้าลอนด้า อย่าลืมเพื่อนของเธอนะ เฮียว เธอพาเขาไปเรียนด้วย อย่านะ ตรงนี้มีคนนั่งแล้ว เพื่อนล่องหนของเธอไงล่ะ การสอบเริ่มขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าอาจารย์จะไม่ปล่อยให้มีคนโกงเลยล่ะ แต่ลอนด้ามีข้อได้เปรียบจากเพื่อนล่องหน งั้นจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้ใช้โพยนะ คุณผีเพื่อนของเธอจะช่วยบอกคำตอบให้ ไม่จำเป็นต้องใช้โพยเลย และอาจารย์ก็ยังไม่รู้ความลับนี้ของเธอด้วย แถมการมีเพื่อนเป็นคุณผีก็ทำให้อะไรๆสนุกขึ้นเยอะ ดูเหมือนว่าลอนด้าต้องเงียบๆหน่อย การสอบมันจริงจังนะ และเพื่อนๆของคุณจะหัวเราะเยาะเอาได้ แต่จิมมี่ต้องการจะปกป้องเธอ เขามักปกป้องคนที่เขารักเสมอแหละ ถึงเวลาที่ต้องสอนบทเรียนให้คนที่ชอบหัวเราะเยาะคนอื่นแล้ว ตอนนี้พวกเธอทุกคนก็ตลกมากๆเลย นายทำได้ดีเหมือนกันนะจิม หลังจากจบคลาสลอนด้าก็เจอปัญหาเข้าแล้ว รูดี้เพื่อนตัวใหญ่ในโรงเรียนเข้ามาแกล้งเธออีกแล้ว หนังสือเรื่องผีเหรอ <laughs> รูดี้ไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ ลอนด้าโชคดีจังที่มีเพื่อนเป็นคุณผี ดูเหมือนว่าจิมมี่กับลอนด้าจะไปเดทกันนะ ว่าแต่จิมอยู่ไหนอะ ตกใจหมดเลย แต่เขาเอาตั๋วมาด้วย อันเดียวหรอ คุณผีไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋ว ผมเป็นผีนะ ดูนี่นะ ดูเหมือนว่ายามจะกินอะไรแปลกๆเข้าไป โอ้ จิมมี่อย่าแกล้งเขาสิ ฮะ เขานี่มันคุณผีจอมป่วนจริงๆ ลอนด้าขำมากๆเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอขำอะไร ใช่ คุณยาม ก็เรื่องของเด็กๆเขาน่ะ จิมมี่ทำตัวตามสบายมากเลย แล้วลอนด้าก็มาแล้ว ลืมซื้อป๊อปคอร์นหรอ จิมมี่กำลังคิดอยู่ว่าทำไงดี ไม่ต้องห่วงนะ ด้วยมือล่องหนของเขา ก็ไปเอาป๊อปคอร์นของคนอื่นมาให้ลอนด้าได้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเจอปัญหาเขาแล้ว คนที่มาดูหนังนะ เขานั่งที่เดียวกับจิมมี่เลย
What?
แต่คุณผีมีไอเดียเจ๋งๆ คุณผีกินน้ำของเขาหมดเลย งั้นควนตินก็ต้องไปซื้อใหม่ เขานี่ช่างมีความคิดสร้างสรรค์จริงๆ ถึงเวลาไปเดินแบบโรแมนติกหลังดูหนังแล้ว นี่มันช่วงเวลาที่พิเศษสุดๆ ถึงเวลาจูบกันได้แล้ว จูบกับคุณผีสุดหลอน เฮ้ย พวกคุณมีแฟนคลับด้วย และเธอกำลังทำของขวัญพิเศษให้อยู่ เธอก็เห็นจิมมี่เหมือนกัน พลังแห่งความรักของลอนด้าทำให้แฟนหนุ่มของเธอมีตัวตน ตอนนี้พวกเขาก็มีความสุขกันตลอดไป คุณชอบเรื่องเล่าคุณผีแบบนี้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าคุณจะทำยังไงถ้าคุณเห็นผี
แล้วคุณจะทำอะไรกับเขา
งั้นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ